ว่าในช่วงสัปดาห์หน้ายิ่งตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
อืม
นะครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักกันอีกระลอกตอนนี้น้ำหลายพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับลดการระบายน้ำของเขื่อนหลายจุดนะครับเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนสิริกิติ์นะฮะหลายๆจุดนะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาคาดการณ์ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าฝนจะตกลงมาเพิ่มเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีการพร่องน้ำก็ต้องมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำอาจจะทำให้บริเวณท้ายเขื่อนต่างๆที่ก่อนหน้านี้ลดการระบายน้ำไปพอปรับเพิ่มการระบายน้ำแน่นอนทำให้หลายพื้นที่มีเรื่องของระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำด้วยตัวเองนะครับวันนี้ลงพื้นที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายละเอียดนะครับมีรายงานสดภาพบรรยากาศเข้ามาด้วยนะฮะไล่เลียงเส้นทางพายุโซนร้อนกันหน่อยแล้วกันนะครับชื่อว่าบัวลอยนะฮะสัปดาห์หน้าน่าจะมีอิทธิพลนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามแม้ว่าพายุลูกนี้ไม่ได้เข้าไทยโดยตรงนะครับแต่ว่าจะทำให้อิทธิพลของมันเนี่ยนะฮะในช่วง
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับภาคเหนือภาคอีสานของประเทศไทยอาจจะเจอฝนตกหนักได้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาครับเปิดเผยข้อมูลของพายุโซนร้อนกำลังแรงที่ชื่อว่าบัวลอยนะครับกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรคาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับก็คือช่วงวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้จากนั้นก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับแต่ว่าจากอิทธิพลของพายุเนี่ยก็จะทำให้ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันอังคารนะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยาร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานแล้วจะไปประกอบกับเจอมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยกำลังค่อนข้างแรงก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนครับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่มีฝนตกหนักมากบางแห่งด้านตะวันออกของภาคเหนือภาคอีสานตามแนวขอบของพายุนะครับส่วนภาคใต้ภาคตะวันออกก็อาจจะต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนตกสะสมที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่ง สำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานะฮะข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งแบบนี้ครับบอกว่าบ้านเราประเทศไทยนะครับจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกโดยเฉพาะนะครับที่พิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์จันทบุรีตราดส่วนภาคเหนือภาคกลางนะครับกทมปริมณฑลฝนตกหนักบางพื้นที่ก็ตามอินโฟกราฟิกที่เห็นเป็นแผนที่สักครู่นี้นะครับ